วัสดีครับน้องๆครับวันนี้นะครับเราจะพาน้องๆมาชมนะครับของเล่นยุค90นี่ yoyo ครับ yoyo ตัวนี้150 บาทนะครับราคา150 บาทนะครับซื้อมาจากเซ็นทรัลครับนี่ครับ ชั้นหนึ่งครับขอนแก่นนะครับ150ครับ มีเยอะมากมีหลายสีมากเรามาแกะกล่องดูเลยนะครับมันเป็นยังไงนะครับการแกะตัว yoyo ตัวนี้นะครับที่เราซื้อมาใหม่ตัวนี้นะครับคือมันต้องใช้กรรไกรนะครับใช้กรรไกรหนีบตรงที่เขาแบบรีดทับรีดเป็นแบบนี้ไว้นะครับนี่ใช้กรรไกรหนีบนะครับ หนีบแบบนี้นะหนีบออกเลยอย่าดึงนะครับถ้าดึงอย่าดึงแบบนี้นะครับถ้าดึงมันจะบาดมือนะครับมันจะบาดมือ น้องๆอย่าไปดึงนะครับเดี๋ยวเล็บหักหมดนะครับอย่าดึงนะครับ ไม่แนะนำให้ดึงนะครับให้ใช้แบบนี้ดีกว่านะครับมันจะปลอดภัยนะครับ นี่ใช้กรรไกรนี่หนีไปแบบนี้นะครับหนีไปเลยนะครับหนีไปเลยหนีตามด้านข้างนะครับขอบข้างนะครับหนีไปเรื่อยนะครับ แล้วเราหนีบเสร็จเราหนีบไปแล้วมันก็จะออกมาแบบนี้ครับง่ายๆเลยครับเราไม่ต้องไปใช้แรงไม่ต้องไปใช้นิ้วแบบฉีกหรือว่าดึงกระชากต่างๆนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ ผลักออกมาแบบนี้ เราก็จะมาเจอ ไฟสวย นี่ครับ แกะมาแล้วมาเจอ yoyo แบบนี้ครับนี่นะครับมาแล้ว อันนี้การ์ดหรือเปล่า ดูครับด้านในครับนี่ ครับด้านในมีแบบนี้ด้วยครับ นี่เรามาดูกันก่อนว่าข้างในนี่คืออะไรครับ ซองนี้คืออะไรคือเรายังไม่เคยซื้อเลยนะครับ เรายังไม่เคยซื้อเลยนะครับนี่เพิ่งซื้อทดลองเล่นดูนะครับนี่ครับ
อ๋อไอเทม
จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยครับโอ้โหนี่อะไรครับนี่โอ้วิธีเล่นครับ นี่ครับทักษะการเล่นต่างๆนะครับมีมาด้วยครับโอ้โหดีมากครับสุดยอดมากครับนี่มีทักษะมาด้วยนะครับนี่ทักษะการเล่นท่านู้นนี่อย่างนั้นอย่างนี้ต่างๆนะครับนี่ ลองดูเลยครับเปล่าๆเลยครับยังไม่ใส่เชือกนะครับ นี่ลองดูครับสวยมากนะครับนี่สวยมาก150 บาทนะครับ ราคา150 บาทมันจะมีหลายสีมากนะครับมีให้เลือกเยอะ ใครอยู่แถวขอนแก่นในไปเซ็นทรัลนะครับ นี่ครับ ได้เชือกมาแล้วนะครับหลังจากนั้น เราก็มัดเชือกแล้วเราก็ทำการเล่นเลย นี่ครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับสำหรับการเล่น yoyo นะครับเทคนิคแรกก็คือนะครับเราต้องหาจังหวะที่จะให้ลูก yoyo เนี่ยมันหมุนแล้วก็ ทำความเร็วรอบให้มันแบบให้มันสมดุลกันนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับดูครับ ดูครับทีแรกเลยนะครับ ดูครับเอาปล่อยได้ใหม่นะครับปล่อยได้ใหม่นะครับ นี่ปล่อยได้ใหม่นะครับ มันจะยาวขนาดนี้เลยนะครับนี่ครับนี่ดูความยาวนะครับนี่ครับ ยาวขนาดนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็หมุนเข้าไป ถ้าเราถนัดขวาเราก็หมุนให้ไปด้านหน้าด้านขวาหมุนไปด้านหน้านะครับแล้วเวลาจับนะครับเวลาจับนี่ให้พลิกมาตรงนี้นะครับ ดูนะครับให้เชือกนี้ออกข้างหน้านะครับนี่นะครับแบบนี้นะครับแล้วเวลาหย่อนนี่หย่อนแบบนี้นะครับ เชือกมันจะแบบนี้นะครับนี่อยู่อย่างนี้นะครับ มันเล่นได้มันเล่นได้หลายรูปแบบนะครับแล้วแต่เราจะถนัดแต่ว่าเราจะฝึกการเล่นแบบเล่นใหม่นะครับ เพื่อให้มันสนุกนะครับถ้าเราเล่นไม่เป็นมันจะไม่สนุกนะครับมันจะกลายเป็นอะไรที่แบบน่าเบื่อนะครับนี่พอได้แบบนี้ใช่ไหมครับทีนี้น้องๆก็ลองหย่อนดูหย่อนว่ามันจะขึ้นมาไหมดูนะครับ หย่อนลงไป นี่เห็นไหมนี่ทำแบบนี้ทำไปเรื่อยๆครับ ทำไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่ตรงมือเราต้องกระตุกปุ๊บขึ้นมาแบบนี้ครับปุ๊บขึ้นมาแบบนี้ครับปุ๊บ yoyo ก็จะวิ่งตามเราขึ้นมาปุ๊บแบบนี้ครับ ขั้นแรกนี่เราต้องเล่นแบบนี้ให้ได้ก่อนนะครับให้มันได้แบบนี้ก่อน นี่เราต้องหาจังหวะที่ให้ลูกเนี่ยมันวิ่งขึ้นมาหามือเราให้ได้ไต่ขึ้นมาให้ได้ก่อนนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ ปล่อยลงไปแล้วก็กระตุกนิดนึงนะครับกระตุกตรงข้อมือนะครับให้กระตุกขึ้นแบบนี้ครับพอเชือกมันสุดเชือกมันวิ่งลงไปสุดนี่ให้กระตุกข้อมือนี่กระตุกตรงข้อมือกระตุกลักษณะแบบนี้นะครับดูนะครับดูครับดูดีครับน้องครับปล่อยลงไปครับกระตุกปุ๊บมันจะวิ่งขึ้นมาเลย ปุ๊บนี่วิ่งขึ้นมาเลยครับเห็นไหม นี่ครับนี่เล่นไปเล่นมามันจะสนุกแล้วทีนี้ถ้าใครแบบ รู้สึกจะชำนาญแล้วมันก็จะเร็วขึ้นนะครับเราก็จะเร็วขึ้นแล้วก็เดินไปไหนมาไหนก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับนี่มันจะไม่เบื่อเลยครับนี่ครับทำได้ทั้งวันนะครับแล้วไอ้ตัวนี้มันจะมีหลายท่านะครับ การเล่นเนี่ยมันไม่ใช่มีท่าเดียวนะครับท่านี้คือท่า basic ที่ทุกคนต้องทำนะครับแบบนี้ที่ทุกคนต้องทำเลยทุกคนต้องทำให้ได้นะครับนี่ครับน้องๆต้องทำให้ได้นะครับ นี่นะครับนี่แบบนี้ครับ ต้องทำให้ได้ทุกคนนะครับ เห็นไหม นี่ครับถ้ารู้สึกว่ามันจะไม่ขึ้นมาแล้ว ก็คือเราเก็บแล้วก็ม้วนใหม่ ม้วนใหม่เลยนะครับ นี่ ม้วนใหม่แบบนี้ เอาใหม่เลย เอาใหม่เลยทีนี้นะครับ ก็ปล่อยลงไปเลยแล้วทีนี้ถ้าเชือกมันสุดเราก็กระตุกข้อมือนะครับปล่อยลงเลยนะครับ นี่แบบนี้หน่อย ปั๊บกระตุกปั๊บกระตุกขึ้นปั๊บกระตุกขึ้นมาปั๊บกระตุกขึ้นมาแบบนี้นะครับปั๊บแล้วก็กระตุกขึ้นมาครับปั๊บอย่างนี้ครับนี่ครับเห็นไหมครับ ปึ๊บมันจะเร็วขึ้นนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ เอามาจับเลยก็ได้ครับปล่อยเลยนี่ทำแบบนี้เลยก็ได้ครับให้มันไปเรื่อยเลยครับนี่ฟรีสไตล์เลยครับไปแบบนี้เรื่อยๆครับ บางรุ่นมันจะมีไฟนะครับ บางรุ่นมีไฟเวลาเราเล่นตอนกลางคืนมันจะสวยมากไอ yoyo เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ นี่แล้วมีหลายท่าด้วยนะครับอันนี้จะให้พื้นฐานให้เราทำแบบนี้ก่อนนะครับ นี่คือเราเล่นใหม่เราต้องมารู้จักจังหวะก่อนนะครับว่ายังไงยังไงนะครับเนี่ยปล่อยลงไป
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้น้องๆสนุกกันนะครับฝึกเล่นกันทุกวันนะครับเพื่อความชำนาญนะครับสำหรับ yoyo ของเล่นตัวใหม่ของเรานะครับเดี๋ยวคลิปหน้าต่อไปนะครับเราจะมีเทคนิคดีๆมาให้น้องๆคอยกดติดตามกด subscribe กันไว้นะครับผมคลิปนี้จบแค่นี้ครับสวัสดีครับ